ทางเข้าสวนจ้ะพี่น้อง ฝั่งขวานี่สิเป็นนาของน้องชายเด้อจ้ะ เฮ็ดนาแล้ว หว่านเอาจ้ะพี่น้อง ด้านซ้ายสิเป็นสวนธัญรัตน์จ้า ก็เฮ็ดนาคือกันจ้ะ ให้มันเป็นสาจ้ะ น้ำมันมาบ่ถึง ก็เลยหว่านข้าวจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิปลูกต้นทองอุไรจ้ะนี่ เลี้ยวขวาไปนี่ก็สิเป็นนาน้องชายจ้า แกปลูกต้นไม้ ต้นสัก กับต้นพะยูงจ้าพี่น้อง มาด้านซ้ายก็เป็นทางเข้าสวนธัญรัตน์จ้า ประตูเหล็กอะจ้า แล้วก็ต้นทองอุไรสองข้างทาง สาป่าจ้าพี่น้อง แม่ลาวก็สิเอาบัวมาปลูกไว้จ้า